รถของเขานะ
แล้วก็พี่ขับมา
พี่ขับมาใช่ไหม
อ่ามองกล้อง
อ่ะมองมองมองกล้อง
ชี้ครับพี่
พี่เป็นคนขับคนนี้ชี้ชี้ชี้
อ่ะพี่พี่พี่สมชี้เขารถครับพี่
นายสมนะมีอะไรอยู่
พี่ชื่อนายสม
ครับ
โอเค
กุญแจรถอยู่ไหน
ถอดไปแล้วครับพี่ถอดไปโอเค
โอเคโอเคโอเค
เอาบุหรี่มาแล้วครับ อ่าทีนี้
เอาเรียกมา
รบกวนพี่สมมาตรงนี้กับผมครับทีนี้
อ่าพี่สมไปไปนั่งให้น้องไป
นะครับ
ชี้หน้ารถหน่อยทะเบียนรถอะไร
รบกวนพี่สมชี้ตรงนี้ครับพี่
นี่นี่นั่งลงนั่งลง
มามามากับผมอ่ะ
สองพระพุทธเจ้าหอหีบ
นั่งมองมองมองกล้องก่อน
ชี้ชี้แล้วก็มอง
โอเครถพี่นะ ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เป็นเจ้าของครับ
อ่า
เอาอย่างนี้พี่ขับมาคือรถพี่
โอเค พี่ขับคันนี้มาถูกต้องนะ
ใช่ครับ
โอเค
เป็นรถของนายสม เอาพี่สมพี่
ฮะ
พี่สมมามาหาผมโทรศัพท์พี่อยู่ไหน
ถ่ายถ่ายคลิปพี่เป็นง ไหนดูโทรศัพท์ เอกอยู่ไหนเจอยัง
เหลืออีกเครื่องหนึ่งครับพี่เครื่องหนึ่งแบตหมด
เหลือเครื่องหนึ่งใช่ไหมโทรศัพท์
เครื่องหนึ่งแบตหมดครับพี่มีสองเครื่อง
มีสองเครื่องนะ
เครื่องนี้ให้ผมนะครับ
เออเก็บไว้เลยเครื่องหนึ่งอยู่ไหน
เอาพี่สมพี่สมเป็นเจ้าของรถนะครับอ่า ดูนะครับผมแจ้งความจำนงแล้วนะพี่
อ่าอ่า
อ่าโอเค
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีอะไรเลยนะครับว่าให้ให้ข้อ
อืม
น่าจะล่วงหายตรงไหนหรือเปล่า
ให้อำนาจเต็มที่เนาะ
ฮะ
จับมาทั้งหมดกี่ก้อนทั้งหมดกี่ก้อนนับนับด้วยกี่ก้อน
สิบหกครับ
สิบหกก้อน สิบหกก้อน
โอ้โหไฟทอง
เอาเอาให้ยึดเอา ข้างในเป็นอะไรครับเปิดออกมาดู ตัวอย่าง สิบหกก้อนมองให้เห็นเลยว่าเป็นอะไร
อืม
เป็นกล่องสีทอง
เอา เออเปิด เขาเรียกว่าใส่ถุงมือแล้วก็เอาอะไรกรีดดู
กรีดได้กรีดได้
กรีดได้ก็คือคุยกับพิสูจน์หลักฐานแล้วกรีดได้
มีมีดไหมมีไหมมีมีดไหม
กรีดออกมานับเพื่อจะได้ประมาณการคร่าวๆประมาณการ
อืม
อ่าแถวละกี่ก้อนแถวละกี่ก้อนมีทั้งหมดกี่แถวนับนับ อ่าเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนี่
เป็น เจ็ดร้อยสี่ประมาณ
อยากมองดูแล้ว
เป็นกัญชาอัดแท่งครับเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้า
อ่าถ่ายวิดีโอด้วย
ได้แดง ได้แดง
เห็นนะฮะเห็นนะ
ได้แดงหรือแอปเปิ้ล
ยัง
ฉีกแนวยาวอ่ะถ้าแอปเปิ้ลปุ๊บมันจะมีขึ้นแอปเปิ้ลพาด
หยิบหยิบ
ว่าแอปเปิ้ลหรือได้แดง
กินเข้าไปเลยนะฮะ
ของเราชื่ออะไร ชื่อคน เปิดให้ดูเปิดประชาให้ดูนะครับ
มันผิดกฎหมายอยู่นะเข้าใจไหมชาวบ้านเราก็ยังผิดอยู่ ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่นะครับ พี่หนูทำไมชวนหลานไปด้วย
เป็นเป็นญาติกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้จักกันด้วย เพื่อจะไม่ให้ตำรวจสงสัย
Audio Jungle.